หาใครคะ
เฮ้ย โอไฮโอ อยู่กรุงเทพถึงกรุงเทพแล้วครับ
เย้ หาใครคะ
เฮ้ย โอไฮโอ
หาใคร
อะไรโทรศัพท์อะไร
อะไรอ่ะ
วิดีโอเหรอ
อาย
มาถึงไทยแล้ว วิดีโอสำหรับอะไรเหรออันนี้
อะไร ฮากะดาโกยัง
เย็บเอง มาก่อนแล้วはい
<laughs>
อะไรปองจัง สวัสดีครับ โอไฮโอございますタカครับ
อืม ฮากะอยู่ไหนเนี่ย
อยู่กรุงเทพถึงกรุงเทพแล้วครับ
เย
ขับไทย้แล้ว ทุกคนนะขอบคุณ เขียนที่อะไรนะแนะนำว่าถ้ากอาหารไทย อาหารเช้าแรกว่ากินอะไรดีใช่ไหม ขอบคุณมากครับแบบต้มยำกุ้งแนะนำมาต้มยำกุ้ง
อืม
อะไรนะก๋วยเตี๋ยวข้าวผัดปูกะเพราดีไหม บางคนแนะนำแล้วก็คนนึงเขียนว่าอะไรก็อร่อยเพราะว่าอยู่กับเอจังกินกับเอจังได้แล้ว เห็นไหมเอจัง คนนึงเขียน
อืม อื
อ่านยัง
ม อ่านแล้วค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ คอมเมนต์มาให้ทากะนะคะ เดี๋ยวเราอยู่ที่ไทยจะถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูอีกเรื่อยๆนะอย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ทากะที่ไทยด้วยนะครับ <laughs> อะไร
ยัง แล้วก็เมื่อกี้ตลกมากนะที่ immigration นะเขาถามว่าคนไทยพนักงานถามว่า how many day you stay ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ถ้ากาภาษาอังกฤษไม่ออกก็เลยบอกว่า12วันครับ
อ๋อ
เพราะว่าภาษาอังกฤษไม่ออกครับไม่ก็ยอมครับเขาหัวเราะ อะไรอังกฤษไม่ได้แต่ว่า
<laughs>
พูดไทยได้หรอ
อืม
โอเคหิวแล้วหาอาหารเช้าไทยแรกดีกว่า เอจานอยู่แล้ว
เดี๋ยวจะพาทากะไปกินอาหารเช้าเดี๋ยวดูนะคะว่าวันนี้ทากะกินอะไร
อาหารเช้า อาหารเช้าอาหารเช้า
หนีบแล้วหนีบก่อนแล้วก็ให้เขาตัดออกให้ค่ะ เพราะของขาก็ไปบนศาลยาวมากเลยของขา
สั่งได้ชาเย็นสองแก้ว
อาโหค่ะของโลก
อ่ะ ได้ยังคะ อันไหนชิมสิ
ชาเย็นได้สองแก้วแต่ว่าชาเย็นไม่ใช่อาหาร ต้องไปหาอาหารอีกอาหารมาแล้ว หมูปิ้ง
ชิมให้หน่อยชาเย็นอร่อยเปล่า
ใช่ใช่ไหม แบบ2 ปี2 ปีไม่ได้กิน อร่อยเหมือนเดิมอร่อยมากครับ
หวานไหม หวานไหม
หวานมาก
25 บาท
หิวมากอ่ะไปหาอาหาร
อันนี้อะข้าวเหนียวหมูปิ้ง <laughs>
มันไม่มีญี่ปุ่น
เออ ชาเย็น โอ้ยจังอ้วนขึ้นนะมาอยู่ไทยเพราะว่ากินชาเย็น
ไอ้จังอดตรงชาเย็น2 ปีได้ไหม
ไม่ได้อยากกินมากญี่ปุ่นไม่มี
ทุกวันทุกวันทุกวัน
น้ำหวาน
มีสุนัขสุนัขสุนัขน่ารัก สุนัขเอจัง ไม่ใช่สุนัขหรอ หมาสุนัข หมูปิ้ง
กินกับข้าวเหนียวดิ ไหนตังกินนี่
กล้องมันถ่ายเซลฟี่สวย
อ่ะ
อร่อย อร่อยไหม
อืมอร่อย
ข้าวเหนียวด้วย นิดเดียว
ถ่ายรูปให้แม่
ซุปเร็ว
ก็ลงไม่เป็นไรเราไม่ต้องลงเพราะว่า
บะหมี่ปู อันนี้ข้าวหมูเปล่า
ข้าวหมู
ข้าวหมู อันนี้วะ
อันนี้ต้มเลือดหมู
โอ
ต้มเลือดหมูกระดูกอ่อน
้ สามชนิดครับ
ไส้ที่นี่อร่อยมากนะ ไส้ส้มเอ เขาไม่ใส่น้ำส้มกัน
เดียวอ๋อแสนนี้
โอเค
กับ
อ้าวได้
น่าอร่อย いただきますญี่ปุ่น
ดีกินข้าวเลย
เนี่ยอร่อย
ใส่ซุปนิดหน่อยได้ไหมครับ
ใส่ได
นี่ไง้ ช้อนคุณน่ะ อันนี้ไม่ปรุงเหรอพี่
ถ้าปรุงไปปรุงเผ็ด ไม่ปรุงก็อร่อย
อาหารแรกบะหมี่ปู
อยากสั่งอันนี้กลับบ้านให้แม่เลยอะ
อร่อย
แม่กับพ่อ
อร่อยไหม
อร่อยมากครับ
อืม
อืม โอ้ยอันนี้อยากกินทุกวัน
อืม มานอนก็วันที่มานอนอะมากินอีกเดียว
อืม
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อย
เผ็ดไหมน่าเขาใส่พริกไปนิดนึง
ชอบมาก
อันนี้ข้าวหมูอบเธอเนี่ย
อร่อยไหม
ยังไม่ได้กิน
ให้ทากาชิมข้าวหมูอบดิ
คุณ
ข้าวหมู
ถือเอง ข้าวหมูอบ
ข้าวหมูอบ
ชิมซุปยัง
อืม อืมอร่อยโอชิ
ไหน
อร่อยรสครับ
อร่อยไหม
อืม
เอาแล้ว
โอ้สนักตึงแล้ว
ชิมไหม
อืมโหกินหน่อยนะ
อืมเมนูนี้ถ้ากรอบกินครั้งแรก
ใช่ไหมเออ
อืม
มันไม่เหมือนชายสี่หรอเว้ยเนี่ย
อืมอร่อยโอชิ初めて
บะหมี่ปู
บะหมี่ปู
แต่มันไม่ได้มีทุกที่นะ
บะหมี่ปู อืม
แต่มันไม่ได้มีทุกที่นะ
อ่า บี้กินบ่อยไหมครับ บ่อย
เล้งอร่อย
อันนี้อร่อย
บะหมี่อะมี ใส่พริกนิดเดียวเองนะเนี่ยเผ็ด
ตกลงชอบกินน้ำใช่ไหม
いや、美味しいよ。น้ำมีน้ำก็ได้ไม่มีก็ได้
น้ำนิดหน่อย แท็กซี่ไม่เห็นเลยนะ นอกจากจะแบบ นั่งกระยังกระยังไปกับกูตรงนั่นเด็ดๆอ่ะที่เป็นถนนก็อร่อยที่มันเป็นแบบ
อืม
เปื่อยๆอย่างนั้นอ่ะ
美味しいわ、これ。うん。
อาหารแต่อร่อยก็อร่อย
โอ้โห ก็เลยเวลาไอจัง อยู่ญี่ปุ่นแล้วบอกอยาก
พี่จังごちそうさま
โกจิโซซามา
はい、ごちそうさまでした。
อร่อยไหม
อร่อยมากครับ
กินหมดเลย
บะหมี่ปูอร่อย ใช่ เอจังอาหารเช้าอร่อยไหม
อืมอร่อยมาก
กินอะไรนะกินบะหมี่ปู
อืม
ข้าวขาหมูใช่ไหม
ข้าวหมูอบ
ข้าวหมูอบแล้วก็ซุปอะไรซุปหมู
อืม
อร่อยมากครับ
อืม
เป็นอาหารเช้าไทยอันแรกดีมากนะ
อืม
เริ่มไปเที่ยว แรกดีมากครับ
อืม ครับ
แล้วก็ถ้าทุกคนชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามให้ Omiyage Japan ด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ต้องไปเที่ยวหัวหินของครับสวัสดีครับ